ค่าบริการรถ20 บาท คนละ มาสองจ่ายหนึ่ง จ่ายด้วยนะ
เตรียมไว้เลยนะครับสำหรับค่าบริการรถขึ้นลงวัดนะครับ คนละ 20 บาทนะครับ ไปกลับเรียบร้อย
อ๋อดีนะคนไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่เราจะไปเที่ยว เราจะไปดูวิวข้างบนกันสวยมาก
ยังไงรถเรา เอาขึ้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเมย์ Channel นะคะ วันนี้เราก็ มาเที่ยวสถานที่สำคัญของจังหวัดสกลนครนะคะ อยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะตามมาเร็ว
อยู่ตรงนั้นมีวรรณะที่สูงมากเลยนะคะพญานาคก็จะมีกายเป็นสีต่างๆ สีดำ นะคะ สีน้ำเงิน สีขาวนะคะ
สวนป่า จะมีน้ำตกไหลลงมา
ป่าผาแด่น
อย่าขึ้นมาเที่ยวชมเฉยๆนะคะ การขึ้นมาเที่ยวชมเฉยๆได้แต่ความงามได้แต่ความ
สวนสวรรค์
ข้างนี้กำลังสร้าง
ชมสวนป่ากัน
ห้ามเข้า
ไม่เข้า
ไม่ใช่ว่าเอาไปให้โรงงานท ช่างแล้วก็วันนี้ก็เอามาแจกเลยไม่ใช่นะคะ อธิษฐานจิตนะคะ
คนเยอะอยู่นะข้างบน
สมโภชมาตั้งหลายครั้งแล้วนะคะผ่านพิธีอธิษฐานจิตสมโภชมาตลอดนะคะ
แต่ก่อนขับรถขึ้นไปนู่นได้เลย
ฉะนั้นท่านใดที่รับไปนะคะ
เออก็ห้ามขับ
ไม่ได้เดิน
ท่านใดที่
ขึ้นมา
ไกล
รับไปแล้วก็มีไว้เป็นเจ้าของนี่
คนมันเยอะ
จะเป็นสิริมงคลมากนะคะเมตตามหานิยมเพิ่มพูนเงินทอง
โอ้โห ขึ้นสูงนะ
กิจการค้าขายด้วยนะคะนี่
โอ้
เดี๋ยวลงข้างล่าง
พระปิดตานี่นะคะพระปิดตาทำไมต้องปิดตาหลายคนบอกทำไมต้องปิดตาบางคนไม่รู้เนาะ
วิวสวยมากเลย
เยาวชนรุ่นใหม่ยังไม่รู้ปิดตาแล้วจะมองเห็นถนนหนทางเหรอนี่เป็นกุศโลบายนะคะเป็นกุศโลบายมันสะท้อน สะท้อนให้เห็นว่าการปิดตานี่เป็นการสงบจิตสงบใจเนาะจิตใจของเราจะได้สงบ
ปิดตา
ใจสงบแล้วการทำอะไรมันก็สำเร็จ
ปิดตาแล้วก็มองไม่เห็น
ก็เดินสะดุด
เวลาเราสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติจิตภาวนานี่หลังจากสวดมนต์เสร็จ
โอ้โห
เราก็จะแผ่เมตตาเราก็จะนั่งสมาธิการนั่งสมาธิการเราจะลืมตาโพลงทั้งสองลูกตาลืมตาอยู่ก็ไม่ใช่ต้องหลับตานะคะหลับตานิ่งนะ
ตอนมานี่สไลเดอร์ลงเลยได้ไหม
ตามติดชีวิตเด็กอ้วน
คะเป็นการสงบจิตสงบใจนะคะนี่คือ
เด็กอ้วนจะไม่ไหวแล้วเด็กอ้วน
การสะท้อนถึงการหลับตาการสงบจิตสงบใจนะคะปิดตาก็เช่นเดียวกันนะคะยิ่ง
ออกไป สู้เขา สู้เขาคาคิชิ
หลายๆคนนะคะเป็นนักสะสมเครื่องรางของขลังนี่นะคะผ้าปิดตาของวัดต่างๆนะบางคนมีนะคะบางคนมีนะคะเมื่อวานนี้ยังได้เห็นเลยนะคะบางคนบอกว่าอุ้ยฉันมีพระปิดตาของวัดโน้นวัดนี้ของครูบาอาจารย์วันนี้มาวัดถ้ำผา
เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระก่อนเนาะ
อืม
แด่นก็ได้พระปิดตาดีใจใหญ่เลยนะคะดีใจนะคะฉะนั้นท่านมาแล้วท่าน ยังได้นำเรียนนะคะแล้วก็เชิญชวนพวกเราได้มาทำบุญก็มีสายบุญมากมายนะคะ ขึ้นมาทำบุญขออนุญาตอ่านรายชื่อรายนามเลยนะคะ ค่ะ ต้อนรับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องสายบุญจากโคราชนะคะ
เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระข้างบน
นายทวีศักดิ์งามสนิทแล้วก็นางสาวอรดาพิวิรักษ์จากโคราช100 บาทนะคะนางสาวหาฤทัย สมยง ศรีดีจากสกลนคร100 บาทนะคะสาธุนะคะถ้าดิฉันอ่านรายชื่อรายนามของท่านผิดไปนะคะถือยิ่งใหญ่ นะคะถือว่าเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ของวัดถ้ำผาแด่น ท่านขึ้นมาแล้วนะคะใครอยากจะสร้างบุญสร้างบารมีใครอยากจะเป็นมหาเศรษฐีบุญของวัดถ้ำผาแด่นใครอยากจะเป็นเจ้าของศาลาหลังขวามือที่กำลังก่อสร้างอยู่รีบขึ้นมาบนศาลาเลยนะคะคุณแม่ขาคุณพ่อขาสายบุญทุกท่านขึ้นมาเลยค่ะตอนนี้แจกเหรียญพญาครุฑเวสสุวรรณแจกพระปิตามหาโชครุ่นแรกนะแจกพระพุทธชัยราชาแจก
ใบโพ เขียนใบโพ แล้วก็มาติด ตรงนี้
เหรียญนะคะปู่พญานาคนะคะนาคปลกนะคะทำอะไรจะได้ปกปักรักษาคุ้มภัยนะคะปู่พญานาคและนาคปลกองค์จริงนั้นท่านเดินไปขวามือของท่านนะคะท่านมองเห็นนะคะองค์จริงนะคะแล้วองค์จำลองท่านขึ้นมารับได้ที่นี่นะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ค่ะต้อนรับพวกเราอีกครั้งหนึ่งเนาะ อนุโมทนาบุญกับพี่น้องสายบุญจากสระแก้ว นางกนกชนจิตราพันธ์หา100 บาทจากสระแก้วนะคะ นางสาวพัฒนันภูลสวัสดิ์นะคะคุณพ่อขาแลกเหรอคะแลกกับลูกสาวที่ต้นเลยนะคะ คุณพัฒนานคุณสวัสดิ์จากสระแก้ว100 บาทเช่นเดียวกันค่ะ คุณลำไพชัยราชนะคะ20 บาท คุณพรธิดา50 บาทนะคะ แสนมนตรีค่ะ คุณพรธิดาแสนมนตรี แล้วก็นางสาวมลิวันบุตรวงศ์20 บาทจากสกลนคร นางฟ้าตัวน้อยๆ เด็กหญิงพัฒพรสิริศรี20 บาท เด็กหญิงปุญญาภาสิริศรี20 บาทเช่นเดียวกันนะคะ
อ๋อลมแรงมาก
แล้วก็นางจาราพร้อมครอบครัวจากวานอนนิวาส40 บาท
ใบโพพิงก็หล่น
คุณสมนึก คุณสมใจ
มีต้นโพพิง
มหา อะไรเนาะนี่มหา จากอุบลราชธานี คุณสมนึกสมใจ
อืม
มหาอะไรนะคะ มหาบามีเหรอคะ จากอุบลราชธานี100 บาทนะคะ สาธุนะคะ แล้วก็พี่น้องสายบุญจากทางภาคเหนือเนาะพะเยานะคะมหาเศรษฐีบุญที่เดินทางมาจากพะเยา
เหมือนรับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้ว
ครอบครัวรุ่งโรจน์กิจการนะคะครอบครัวรุ่งโรจน์กิจการคุณวิชานุรุ่งโรจน์กิจการจากพะเยาวันนี้มาเป็นมหาเศรษฐีบุญของวัดถ้ำผาแด่นนะคะ
ปิด จมูกไว้
ตอนนี้ท่านมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาด้วยกำลังทรัพย์ของท่าน
อืม
อืม
1,000 บาทนะคะ สาธุสาธุค่ะ อนุโมทนาบุญกับครอบครัวรุ่งโรจน์ ทางวัดก็คัดกรองนะคะ คัดกรองตั้งแต่จุดข้างล่างแล้ว แนะนำท่านเพื่อสุขภาพอนามัยของท่าน เราทำตามนโยบาย นะคะของหมู่เหนือเนาะทำตามนโยบาย แล้วเราก็เพื่อสุขภาพของเราด้วยเลยนะคะ เพื่อสุขภาพของเราทางวัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจโดยพระเดชพระคุณกำชับให้ความสำคัญจุดนี้มากๆนะสุขภาพร่างกายของหมู่มวลมนุษยชาติทุกคนนี่มีความสำคัญมาก ไม่ใช่เฉพาะเรานะ ทุกคนเลยนะคะ มีความสำคัญมากจะยากดีมีจนชีวิตเราทุกคนมีลมหายใจ ทุกคนสามารถทำบุญได้ ทุกคนสามารถสร้างบารมีได้นะการทำบุญไม่ใช่เฉพาะคนรวยเท่านั้นนะ ศาลาหลังที่ท่านเห็นขวามือนี่ยิ่งเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีนะคะเห็นแล้วเราก็ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมสร้าง
อืม
ก็จะเป็นบุญของเราเช่นเดียวกันหลังที่1 2 3
ในส่วนนี้นะคะจะเป็นค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟที่วัดนะคะ
คุณ พี่น้องจากสุรินทร์นะคะ คุณอะไรนี่คุณ
เพราะว่าที่วัดไม่มีไฟฟ้าค่ะใช้เครื่องปั่นไฟนะคะ
มโน อะไรนะคะมโน
ร่วมทำบุญค่
อันนี้เป็นตุงสวรรค์
อันนี้ส่งผลบุญจากการเติมน้ำมันนี้นะคะ จะช่วยชี้ทาง
100
ประจำวันเกิดนะคะ
สว่างไสวความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
สาธุนะคะ
เหมือนกับการเติมน้ำมันตะเกียงค่ะหยอดตู้เลยค่ะ
ท่านตั้งอกตั้งใจมาทำบุญแล้วเนาะขอให้บุญนั้น
และหยิบผ้าตามสีวันเกิดเลยนะคะ
สนองกลับไปหาท่านเนาะ
ผ้าตุงสวรรค์แผ่นละ 20 บาทค่ะ
ย้อนกลับไปหาท่าน ให้ท่านร่ำรวยเงินทอง
ปัจจัยส่วนนี้นะคะ จะเป็นค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟที่วัดนะคะ
มีสุขภาพที่แข็งแรงนะ
เพราะว่าที่วัดไม่มีไฟฟ้าค่ะใช้เครื่องปั่นไฟนะคะร่วมทำบุญค่ะ
เงินบาทให้ได้เป็นร้อยเงินร้อยให้ได้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นโกด และนำมาสร้างประโยชน์ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังสติปัญญาเท่าที่
ขอเชิญร่วมทำบุญนะคะ เหรียญผ้าตุงสวรรค์ตามสีวันเกิดนะคะ
ท่านจะสามารถสร้างบุญสร้างบารมีด้วยตัวของท่านเองได้นะคะ
ผ้าตุงสวรรค์แผ่นละ 20 บาทค่ะปัจจัยส่วนนี้นะคะจะเป็นค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟที่วัดนะคะ
การทำบุญนี้หลาย ๆคนรู้จักทำบุญแบ่งปัจจัยออกเป็น สองกองนะกองหนึ่งเอาไว้ใช้จ่ายนะคะกองหนึ่งก็เอามา
เราจะไปมุดท้อง
เพราะว่าที่วัด
ทำบุญ
พญานาค
ไม่มี
นะคะ
กัน
ไฟฟ้าค่ะ
สองกองนี้อาจจะแบ่งไม่เท่า
ไป
นะคะร่วมทำบุญ
กันก็ได้ก็แล้วแต่เราแต่ว่าขอให้ได้แบ่งนะคะ
คนเยอะนะ
เนาะใส่ไม้สวรรค์เลยเนาะ
คนเริ่มมาเยอะแล้ว
ใส่ไม้สวรรค์เลยนะคะนะคะ ตอนนี้พี่น้องท่านใดเป็นเจ้าภาพ100 บาทจะให้พวกเราได้
นี่เหรอ
ใช่แล้ว ไม่อยากรู้ เจอเห็ดขอน
อะไร
มีเห็ดด้วย
จะมาหาเห็ดนี่เหรอ
มีเห็ดด้วย พอเราไปโยนบาตรสวรรค์กันเถอะข้างบน
ไป
ไป
กำลังดูอยู่ โอ้โอ้ แลกเหรียญก่อน20 บาท
ไปโยนบาตรสวรรค์กัน
มีหลายทางมากจะไปทางไหน
ถูกหวยไหมวันนี้
ไม่
เอาเหรอ เอาอะไรดี
โอ้จะโยนจะเล็งแต่ถูกหวย
อืม
no no no
เอาไม่เอาเหรอ
ไม่มีอะไรต้องไปข้างบนโอ้มีอยู่
ไม่ขึ้นไปข้างบนเหรอ ไปขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวค่อยลงมา
สวนธรรมชาติ ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบันไดสวรรค์นะคะ จะมีรอยพระพุทธบาท 4 รอยนะคะ ซ้อนกันอยู่
บันไดสวรรค์
ขึ้นไป มาเร็ว ขึ้นมาเราก็จะเจอองค์พญานาค 7 เศียร องค์ใหญ่
ฝั่งนี้ด้วย ดูทีละอย่างก็ได้
ดูวิวสิ เขาโยนบาตรสวรรค์กัน
บัตรสวรรค์ด้วย
ดูวิวข้างล่าง
วันนี้เรามาถ่ายทุกอย่างเลย
โอ้ดูดิ
สวยงามมากเลย
ใครที่มาเที่ยวจังหวัดสกลนครนะคะ ก็ มาที่วัดถ้ำผาแด่นได้นะคะ มาทำบุญ แล้วก็มาชมวิวสวยๆได้ที่นี่นะคะ
ข้างล่างยังไม่ได้ลงไปเลย จะเดินทั่วไหมล่ะวันนี้เนาะ
ทั่วมั้ง
เดี๋ยววันใหม่ค่อยมา
ไม่ได้